แค่สองปีที่ผ่านมาบริษัทจีนกว่า หนึ่งพัน บริษัทมาลงทุนที่ไทยประมาณกว่าเจ็ดพันล้าน ยู เอส สหรัฐสร้างประมาณ ห้าหมื่น ตำแหน่งของไทยงานพวกโซลาร์เซลล์ อี วี ต่างๆแล้วก็มีพวก เอ ไอ รวมทั้งที่การลงทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกรถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆพวกนี้ครับมีแนวโน้มมันจะมีพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ออกมาทำก็ประมาณสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีแล้วครับแรกๆก็ดิ้นรนทุกอย่างมีอะไรทำได้ก็ทำก็คือเรียกว่าหนักเอาเบาสู้ครับทำทุกอย่างจนกระทั่งซื้อตัวสินค้าที่นำเข้าจากจีนที่พวกอะไหล่ต่างๆเนี่ยลืมสตั๊กตรงนี้ครับ จีนเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เป็นตลาดใหญ่ของโลกแล้วก็โดยเฉพาะนี่ของไทยนี่คืออันดับหนึ่งของไทยเลยครับ ด้านเทคโนโลยีต่างๆก็เกี่ยวกับ ห้าจี เอ ไอ อี วี อะไรนำทั่วโลกศึกษากับจีนว่าเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆเอามาประยุกต์ใช้ในไทยในปัจจุบันเพื่อที่จะเอาให้ธุรกิจของเราเนี่ยให้ก้าวหน้าต่อไปทางในยุคสมัยนี้ครับ ความร่วมมือไทยจีนนี่มันเรียกว่ายาวนานมากตั้งแต่กว่าเจ็ดร้อยปีครับเอาความสัมพันธ์นี้เรียกว่าทั้งยาวนานทั้งลึกซึ้งจนกระทั่งให้มีคำกล่าวว่าไทยจีนไม่ได้อื่นไกลเป็นพี่น้องกันในสภาเราก็เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างไทยจีนที่มาทำธุรกิจในไทยเป็นตัวเชื่อมเป็นสะพานที่ว่าช่วยเขาสร้างเครือข่ายนักธุรกิจในของจีนในไทยเป็นตัวกลางที่จะส่งเสริมพวกการศึกษาเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็การกฎหมายอะไรต่างๆ ห้าสิบปีทองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครับก็ผมก็ในฐานะนักธุรกิจคนหนึ่งแล้วก็เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ผมก็ขอให้ทั้งสองประเทศไทยจีนทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ว่าชาวไทยหรือชาวจีนก็มีความสุขร่มเย็นเป็นสุขประเทศก็เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งต่อไปครับผมครับ ห้าสิบปีต่อไปมันจะมียิ่งมีความร่วมมืออีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นครับก็ไม่ใช่แค่ความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจอย่างเดียวก็มันจะเป็นพันธมิตรของทางยุทธศาสตร์ด้วยครับ